สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กับการแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมครับ ผม ยัง ไม่พอครับ ยังไม่เจ๊งพอครับ กำลัง สองล้านห้ากับ สองแปดตัวจัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เก้าตัว เก้าตัวแล้วก็ นี่โอเคครับห้าร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม ครับ จัดไปครับ อ้าว เลือกโอ้โห เลือกตั้งนาน ครบโอเคครบครับ เฮ้ยโอ้โหลดลง สาม เอ็ม เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่มี เอ็ก ไอ ครับ แต่ว่าก็น่าลุ้นครับ มาเชโนอินเตอร์ มิเอรา เซีย อาซาโอ้ย รอคอยมานานแล้วครับ เอสซี่ โอ้โห โอ้โห บวกแปดครับ ตัวแรกของผมนะครับ นี่ครับ ในชีวิต อือหือ โอ้ยมี เอ็ก ไอ อยู่แล้วครับไม่รู้จะ ก็ลองดูครับ โอ้ ตื่นเต้นมากครับตอนเนี้ย ใจ ใจนี่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วครับ ดู